ครับผม สวัสดีครับ บ่าวสงกรานต์ครับ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงคือเก่าหั่นล่ะนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ พอดีว่ามี FC บ่าวสงกรานต์นะครับ ถามผมเข้ามาว่า อ้ายได้เงินเดือนเท่าใดนะครับเนาะ แต่ละเดือนเงินเดือนเป็นจั่งใด อิหยังเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่านะครับเนาะ แล้วก็เทิงไอ้ภรรยาบ่าวสงกรานต์นะครับ ก็บอกผมว่า แต่กี้คือส่งใบสลิปส่งอิหยังให้เบิ่งจั่งซี้เนาะ คุมื้อคือบ่เห็นส่งให้เบิ่งอิหยังจั่งซี้เนาะ เอ้า ก็อยากรู้กันนี่ ผมก็ออกมาเฮ็ดคลิปให้นะครับเนาะ จริงๆ ผมก็บ่อยากเฮ็ดเลยเด้นะครับ คลิปนี้ผมก็บ่อยาก เพราะมันย้านมันมีแบบว่าประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอิหยังจั่งซี้นะ สำหรับเรื่องค่าแรงนะครับ สำหรับเรื่องค่าแรง อาจสิได้บ่ส่ำกันหรือว่าอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ มื้อนี้ผมสิมาเปิดเผยรายได้ของผม ของเดือนที่ผ่านมานะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ผมได้จักบาทอิหยังจั่งซี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่าบ่าวสงกรานต์ได้เงินเดือนนี้จักบาทนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ นี่ อันนี้เป็นสลิปเงินเดือนของผมนะครับ อันนี้เป็นสลิปเงินเดือนของผม ซึ่งเดือนที่แล้วนี่ ผมได้อยู่ <coughs> รวมเงินเบ็ดเสร็จนะครับ รวมเงินเบ็ดเสร็จหักนั่นหักนี่แล้วนะครับเนาะ ผมได้อยู่ 5,096 เชเกลนะครับ ได้อยู่ 5,096 เชเกล อันนี้เป็นของวันที่เงินเดือนบ่าวสงกรานต์เพิ่งออกวันที่ 7 วันที่ 8 ที่ผ่านมานะครับ เงินเดือนออกวันที่ 7 วันที่ 8 คือนายจ้างบ่าวสงกรานต์นี่สิออกเงินให้บ่เกินวันที่ 10 นะครับ บ่เกินวันที่ 10 อย่างช้านี่ก็น่าสิวันที่ 10 นะครับ อย่างช้าก็น่าสิวันที่ 10 ผมมาอยู่นี่นี่บ่ฮอดวันที่ 11 จักเทื่อนะครับ อย่างเต็มที่เลยนี่ เต็มที่นี่วันที่ 11 เงินก็ออกแล้ว แต่ว่านี่ออกวันที่ 7 วันที่ 8 นะครับเนาะ ออกวันที่ 7 วันที่ 8 ครับ <coughs> ภาพอันนี้ผมถ่ายนี่ ผมบอกก่อนเลยนะ มันอาจสิบ่ชัดนะ มันอาจสิบ่ชัด เดี๋ยวผมสิพยายามอธิบายเป็นข้อเป็นอันเป็นอย่างไปนะครับเนาะ ผมพยายามสิอธิบายเป็นข้อเป็นอย่างไปนะครับเนาะ สำหรับเงินที่ได้นี่นะครับ เงินที่ได้นี่ก็คือผมได้เป็นจั่งใดล่ะ อันนี้เป็นเวลาของการทำงานนะครับ เป็นเวลาของการทำงานว่าผมทำงานจักชั่วโมงนะครับเนาะ ผมทำงานนี่ ผมทำงาน 182 ชั่วโมงนะครับ 182 ชั่วโมง ชั่วโมงที่ผมได้คือ 29.12 นะครับ 29.12 เชกนะครับเนาะ เงินที่ได้ก็คือ 5,300 เชเกลนะครับ 5,300 เชเกล ผมลองไปคำนวณเบิ่งแล้ว ผมลองไปคำนวณเบิ่งแล้วว่ามันได้เท่าใด มันบ่ได้ฮอดไอ้นี่นะครับ นายจ้างเพิ่นแค่ปัดขึ้นมาให้ซื่อ มันเหลืออยู่น้อยเดียวนะครับ มันเหลืออยู่น้อยเดียว มันสิได้ 5,300 นะครับ ที่จริงมันสิได้อยู่ 5,299 จุด ประมาณจุด 84 นะครับนะ ประมาณนี้ นายจ้างปัดขึ้นมาให้เป็น 5,300 นะครับ นายจ้างปัดขึ้นมาให้เป็น 5,300 นะครับ <coughs> แล้วก็ชั่วโมงโอบ่าวสงกรานต์ได้นะครับ ชั่วโมงโอบ่าวสงกรานต์ได้ชั่วโมงนี่ได้ 19 ชั่วโมงนะครับ ได้ 19 ชั่วโมง 19 ชั่วโมง คิดเป็นชั่วโมงละ 36.40 นะครับ 36.40 เชเกลนะครับ บ่าวสงกรานต์ได้ 19 ชั่วโมงครับ ได้ 19 ชั่วโมง ไอ้ 125 นี่ผมบ่แน่ใจนะครับ 125 นี่มันคืออิหยังนะครับ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ผมก็บ่รู้คือกัน อันนี้ผมแค่ว่าถามคนเก่าที่เขาเจ้าอยู่ซื่อนะครับ ถามคนเก่าที่เขาเจ้าอยู่ซื่อ เขาเจ้าอธิบายให้ผมฟังแบบนี้เนาะ ผมก็มาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ แล้วก็นะครับ แล้วก็ชั่วโมงโอนี่ได้ 19 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละ 36.40 นะครับ ผมสิได้เป็นเงิน 692 เชเกลนะครับ ได้เงิน 692 เชกนะครับ แล้วก็อันข้างล่างนี่ อันข้างล่างนี่ที่เขียนเป็นเลข 1 นี่ เพิ่นบอกว่าอันนี้เป็นมื้อหยุดของเขานะครับ เป็นมื้อหยุดของเขา อันที่ว่า จั่งใดล่ะ เป็นมื้อหยุดที่เดือนที่แล้วครับ เดือนเมื่อกี้เขาเจ้าว่าเป็นวันขาด วันขาดนะครับ วันขาดเขาเจ้าหยุด หยุดทั่วประเทศ หยุด คือหยุดคักอีหลีนะครับ คือหยุด คือหยุดแบบว่ารถก็บ่แล่น ร้านค้าก็บ่เปิด แบบว่าหยุด หยุดคักหยุดแหน่อีหลีนะครับ แบบปิดประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ในมื้อนี้เนาะ เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ <coughs> ถ้าจำบ่ผิดนี่มันสิเป็นแบบว่าเป็นมื้อขึ้นปีใหม่ของเขานะครับ เป็นมื้อขึ้นปีใหม่ของคนยิวอิหยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ เขาเจ้าว่าวันขาด วันขาดอิหยังนี่แหละนะครับ ผมจำบ่ค่อยได้คือกัน น่าสิเป็นคล้ายๆ จั่งซี้ล่ะนะครับ เป็นมื้อขึ้นปีใหม่เขา เขาเจ้าหยุด หยุดให้เนาะ ผมก็ได้อยู่ นี่นายจ้างก็ให้อยู่นะครับ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้ เพิ่นก็ให้อยู่ 212 เชเกลเนาะครับเนาะ คือว่าได้ทำงานได้ปอก 8 แล้วครับ เฮ็ดงาน 8 ชั่วโมงบ่มีโอ ผมก็ได้ 212 เชเกลนะครับเนาะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับ นายจ้างบ่าวสงกรานต์ก็ให้อยู่นะครับ <coughs> อันนี้ถ้าเบิ่งตามอันนี้แล้ว บัดทีนี้ผมสิได้เงิน ถ้ารวมกันเบ็ดเสร็จนี่ 5,300 692 เชก แล้วก็บวกไอ้เงินมื้อวันหยุดของผมเนาะ แล้วก็บวกเงินวันหยุดของผมนี่ก็สิ 212 เชเกลนะครับ รวมเงินทั้งเบิดนะครับ ก็สิเป็น 6,204 เชเกลนะครับ 6,204 เชเกลนะครับ อันนี้คือบ่ทันได้หักนะครับ อันนี้คือบ่ทันหัก บ่แม่นว่าได้จั่งซี้นะครับ มาเบิ่งรายได้ผมแล้ว <laughs> เบิ่งแนวเราได้ไปแล้วนะครับ เฮาสิมาเบิ่งรายหักบัดนี้ ว่ามันหักอิหยังแหน่นะครับ ว่ามันหักอิหยังแหน่ หักนี่ก็มีแบบว่าหักค่าที่พักนะครับ หักค่าที่พัก หักค่าน้ำค่าไฟนะครับ หักค่าน้ำค่าไฟไป แล้วก็ค่าข้าว ค่าอิหยังจั่งซี้เนาะ เพราะว่านายจ้างบ่าวสงกรานต์นี่ซื้อข้าวมาให้ก่อนนะครับ ซื้อข้าวมาให้ก่อน อันนี้เพิ่นก็หักไปนะครับ หักไป อันนี้คนเก่าเพิ่นบอกว่ารวมๆแล้วมันก็เป็นค่าที่พักเรานะครับ รวมๆแล้วมันก็เป็นค่าที่พักเรา ค่าที่พักเรานี่หักไปนี่ทั้งเบิด 707 เชเกลนะครับ เดือนที่ผ่านมานะครับ 707 เชเกลนะครับ คือหักค่าที่พักไป แล้วก็อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นการหักภาษีว่าซั่นว่า เป็นการหักภาษีว่าซั่น 401 เชเกล 401 เชเกล นี่คือหักภาษีนะครับเนาะ อาจจะเป็นค่าประกัน ค่าอิหยังของเรานี่ล่ะนะครับ เพิ่นก็หักออกไป รวมๆแล้วมันก็สิหักอยู่ประมาณพันกว่าๆนะครับ 1,108 เชคนะครับ 1,108 เชคที่เพิ่นหักออกไปเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ของผมเด้ เงินที่เหลืออยู่นะครับ เงินที่เหลืออยู่นั่นรวมเบ็ดเสร็จนะครับ รวมเบ็ดเสร็จของผมนี่สิได้อยู่ 5,096 เชเกลนะครับ 5,096 เชค อันนี้นี่ก็สิเป็นอันการเบิกของผมนะครับ การเบิกของผม ผมเบิกออกมา เบิกออกไว้ใช้นะครับ เบิกออกไว้ใช้ก็คือผมบอกในคลิปก่อนๆนะครับ คือผมบอกในคลิปก่อนๆว่าแคมป์ของผมนี่ส่งงาน ส่งเงินจั่งใด ส่งเงินจั่งใด ก็คือว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเอาแต่ใบสลิปจั่งซี้ออกมาให้เนาะ เพิ่นเอาแต่ใบสลิปจั่งซี้ออกมาให้ ที่เหลือเพิ่นก็จัดการเอง อันนี้คือว่าผมเบิกเงินสดออกมาใช้นะครับ อันนี้คือผมเบิกเงินสดออกมาใช้ ผมเบิกมา 1,000 นะครับ ผมเบิกมาใช้ 1,000 เชคนะครับ ก็ประหยัดเอา ผมก็สิเหลือส่งอยู่ 4,096 เชเกลนะครับ 4,096 เชเกล ซึ่งตอนนี้เรทเงินก็ดีนะครับ เรทเงินก็ดีอยู่ ผมไปส่ง นายจ้างบ่าวสงกรานต์ไปส่งให้ก็ได้เรท 10 นะครับ ได้เรท 10 ได้เรท 10 อยู่นะครับเนาะ คนเก่าเพิ่นบอกว่า โอ้ แต่กี้บ่ได้ฮอดปานนี้ดอกนะครับ คนเก่าอยู่ว่าบ่ได้ฮอดปานนี้ดอก ได้ส่ง 4,000 กว่านี่ก็ดีแล้วนะครับ ได้ส่ง 4,000 กว่านี่ ผมก็ว่า ผมโอเคนะ ผมโอเคอยู่ โอน้อยนะครับ ก็คือผมว่าล่ะ โอผมก็บ่ค่อยมี โอผมก็บ่ค่อยหลาย ผมได้ส่ำนี้ผมก็โอเคนะครับ ตอนแรกนั่น เดือนแรกๆนั่นผมมานะครับ ตอนแรกเดือนแรกผมมานั่นผมได้อยู่ บ่ทันได้หักอิหยังเด้ ผมได้อยู่ 5,700 นะครับ 5,700 กว่าๆนะครับ 5,700 กว่าๆนี่ผมได้อยู่ ทีนี้มันลดเหลือลงมาเรื่อยๆลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือผมว่าล่ะว่า มันได้ค่าแรงหลายก็แม่นอยู่นะครับมันได้ค่าแรงหลายก็แม่นอยู่แต่ว่า ช่วงบ่มีงานนะครับนายจ้างก็สิลดลงมาอันนี้ขนาดบ่ทันได้เข้าหน้าฝนนะครับอันนี้ขนาดบ่ทันได้เข้าหน้าฝนถ้าเข้าหน้าฝนนี่มันสิลดลงมาหลายกว่านี้เดือนแรกนี่ผมได้อยู่ 5,700 เดือนสองนี่ประมาณ 5,500 5,200 นะครับ แล้วบัดทีนี้ก็มาเหลืออยู่ 5,100 นะครับคือว่ามันลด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 ลงมาเรื่อยๆจั่งซี้นะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วนี่ ห่าลางเดือนนะครับห่าลางเดือนนี่มันเหลืออยู่ประมาณ รวมหักภาษีหักนั่นหักนี่แล้วมันสิเหลืออยู่ประมาณ 3,000 กว่าๆก็มีนะครับ 3,000 กว่าๆก็มีอันนี้คือหม้องผมอยู่นะครับอันนี้คือหม้องผมอยู่ บ่ ว่าอั่นสิโอ้เจ้าได้ค่าแรงสูงตัวนี้เจ้าได้ค่าแรงแพงกว่านี้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือความเป็นจริงนะอันนี้คือความเป็นจริงนี่ผมมาเว้าให้ฟัง คันสมมุติว่าเจ้าอยู่ภาคใต้แม่นบ่เจ้าอยู่ภาคใต้เจ้าว่าเจ้าได้เงินน้อยจั่งซี้สมมุติว่าเจ้าได้ว่า 5,000 4,000 กว่าๆนี่ 4,000 ปลายๆนี่สิ 5,000 จั่งซี้เนาะ เจ้าก็ได้อยู่ไล่ๆเลี่ยๆประมาณนี้เนาะห่าลางเที่ยเจ้าได้สูงเจ้าได้ 6,000 จั่งซี้เจ้าก็มี 6,000 7,000 จั่งซี้เจ้าก็มีเนาะครับเนาะ แต่ว่าของพวกผมนี่มัน ถ้าเบิดช่วงฤดูกาลทำเงินก็คือช่วงนี้นะครับถ้าเบิดช่วงฤดูกาลทำเงินคือช่วงเก็บหมากเก็บผลไม้จั่งซี้ ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้สิเบิดลงทุกทีทุกทีทุกทีแล้วนะครับสวนของบ่าวนายจ้างบ่าวสงกรานต์นี่นายจ้างบ่าวสงกรานต์นี่ก็สิ เหลือน้อยแล้วนะครับช่วงเก็บหมากไม้นี่ก็สิเหลือน้อย <coughs> มันก็สิบ่มีหมากไม้เก็บ เงินเดือนมันก็สิค่อยลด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 ลงเรื่อยๆนะครับเนาะอันนี้บ่ทันได้เข้าหน้าฝนเต็มตัวนะครับเนาะทันได้เข้าหน้าฝนเต็มตัวถ้าเข้าหน้าฝนเต็มตัวนี่มันสิ ประมาณคือผมว่าล่ะประมาณ 4,100 4,200 3,000 กว่าๆอิหยังประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นของ ภาคใต้นี่มันก็สิอยู่ไล่ๆเลี่ยๆประมาณนี้เนาะก็สิ ส่ำๆ 4,500 5,000 กว่าๆ 6,000 7,000นะครับแล้วแต่โอนะครับแล้วแต่โอที่เราเฮ็ดนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม ออกมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังซื่อๆมีคนอยากรู้อยากหยังเนาะผมก็ออกมาเฮ็ดคลิปออกมาเฮ็ดหยังให้ นะครับเนาะเทิงศรีภรรยาบ่าวสงกรานต์ก็อยากรู้คือกันว่าผมได้ เงินเดือนเท่าใดอิหยังประมาณใดนะครับเนาะก็ออกมาชี้แจงให้ฟังให้เบิ่งนะครับเนาะว่าผมได้เงินเดือนประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับผมถ้ามักจั่งใดก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลก์กดติดตามให้บ่าวสงกรานต์ไว้นำเนาะครับเนาะมีข้อมูลอิหยังจั่งซี้ผมก็สิเอามาแจ้งเอามาเว้าให้สู่พี่สู่น้องฟังนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ